พ่อครับมาเยี่ยมพ่อครั้งนี้เนี่ยทราบมาว่าพ่อเดินทางเยอะมากเลยไปเยี่ยมผู้ประสบภัยไปตรวจพื้นที่พูดถึงสุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
สุขภาพตอนนี้ก็ดีขึ้นมาแล้วแต่ตอนที่น้ำท่วมใหม่ๆเนี่ยต้องออกเยอะมาก
อืม ครับ
ไอ้ความที่ต้องออกเยอะมากเนี่ยมันก็ทำให้ไปติดชงติดเชื้อมา
อืม
เพราะน้ำบางแห่งเนี่ยเป็นน้ำที่ไม่สะอาด
ครับ
พอสุดท้ายเนี่ยต้องไปนอนโรงพยาบาลประมาณสามคืน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ออกจากโรงพยาบาลสุขภาพก็กลับมาดีเหมือนเดิมแต่ก็ยังออกอยู่แทบทุกวันนะ
อืม ครับ
ไปตามจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้ แล้วก็มีบางท่านก็ มาขอความแบบช่วยเหลือ
ครับ
ไอ้เพราะโอ้โหรับโทรศัพท์เนี่ยรับไม่ไหวจริงๆ
ฮะ
บางรายต้องการเรือ บางรายต้องการน้ำ บางรายต้องการให้ไปรับอะไรทำนองเนี้ยซึ่ง
ครับ
เราก็ทราบว่าปัญหามันมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนก็เกิดความตระหนกตกใจ แล้วก็ความต้องการมันเยอะ แต่ว่าช่วยคนไม่ได้ทุกคนอะ
ครับฮะ
นอบเองอะพอเขาตั้งแบบรัฐบาลใหม่
ครับ
แล้วก็มีการแบ่งงานชัดเจน นอบก็มาเป็นโฆษกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างงาน
ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่เข้ามาก็มีในเรื่องของน้ำท่วมซึ่งท่านปรีชาเล่งสมบูรณ์สุขนะฮะรัฐมนตรีของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านก็เรียกได้ว่าไม่ได้รอช้าคือต้องบอกตรงว่าท่านทำงานเหมือนลูกทุ่ง คือท่าน ทำเลย ปัญหาเข้ามาท่านวางแผนแล้วท่านทำเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะครับก็ส่งผลทำให้กรมต่างๆนะฮะข้าราชการที่อยู่ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ทำงานกันทุกคนนะเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบในเรื่องของภัยพิบัติครั้งนี้ครับ
พอดูตามหน้าสื่อเนี่ยไม่ค่อยมีภาพของท่านรัฐมนตรี
ครับ ครับ
แต่เวลาไปคุยกับบรรดาสสเนี่ย ในแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยมักจะบอกเออรัฐมนตรีไปที่นู่นรัฐมนตรีไปที่นี่
ครับ
ดูเหมือนกับว่าขยันนะเหมือนกับว่าวันหนึ่งไปได้มากมายหลายที่อย่างนั้นนะ
อืมครับ
แต่เวลาตามสื่อรู้สึกจะไม่ค่อยชอบออกสื่อมั้ง
ครับผมครับเพราะว่า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือปิดทองหลังพระ
มุ่งแต่ทำงานอย่างเดียว
นะครับ ใช่ฮะอย่างอย่างน็อปเป็นโฆษกเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยมีวาระออกมาแล้วว่าท่านจะต้องไปตรงนี้นี้แต่ปรากฏว่าเช้าขึ้นมาเช้ามืดท่านต้องไปที่อื่นก่อนไปดูในเรื่องของภัยน้ำท่วมก่อนแล้วก็ไปนู่นไปนี่ ซึ่งบางทีเนี่ยวาระที่เห็นเนี่ยมีแค่ สองสาม งานแต่แท้ที่จริงแล้วมันมีมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าท่านต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เรียกได้ว่ามีการผ่อนคลายและได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ
แล้วตอนนี้ งานของกระทรวงนบเนี่ย ได้ทำอะไรไปถึงไหนบ้างเนี่ย
ก็คือตอนนี้เนี่ยเรารับนโยบายหลักนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยตอนที่เกิดในเรื่องของภาวะน้ำท่วมเนี่ยนะครับเราก็ได้ในเรื่องการดูแลภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานครโดยการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำลังพลเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมาถึงตอนนี้น้ำเข้ากรุงเทพ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับบัญชาหรือว่าคำสั่งจากท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับให้ดูแลในฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครในเรื่องการระบายน้ำนะครับฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครเนี่ยทางกระทรวงเนี่ยได้ช่วยเหลือในเรื่องของเครื่องสูบน้ำ นะฮะตามพื้นที่ต่างๆ
แล้วตอนนี้ได้ ให้เครื่องสูบน้ำไปเยอะไหม
ตอนนี้ให้ให้ไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเครื่องสูบน้ำเหล่านี้เราก็ต้องขอบคุณไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่า หน่วยงานต่างๆที่อยู่ในจังหวัดต่างๆของประเทศไทยของเรานะครับได้ส่งเครื่องสูบน้ำตรงนี้มาช่วยเหลือพี่น้องชาวกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับ
หมายความว่าแต่ละจังหวัดก็ส่งมา
ใช่ครับผมฮะ
ส่งมาช่วยแล้วเขาจะเอาคืนแล้วว่าหรือว่าส่งมาให้เลย
ก็ส่งมาช่วยครับจนกว่าน้ำจะลดนะฮะพอเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยเราก็จะส่งเครื่องเหล่านี้คืนเขาแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยอย่างทางภาคใต้เนี่ยนะครับก็บางทีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้เพราะเนื่องจากทางนั้นเนี่ยจะต้องเตรียม ในเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราฟังข่าวดูข่าวเนี่ยในเรื่องของอุตุเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่มากขึ้นและฝนตกทุกวันครับเขาจะต้องเตรียมในเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่เขาด้วยครับ
ที่นบอยู่ตอนนี้ก็ยังน้ำไม่ท่วมเนาะ
ยังครับผม
ตรงแถวถนนพระรามเก้าใช่ไหม
พระรามเก้า ครับของพ่อเป็นไง
เรามีแนวโน้มว่าจะท่วมไหม
แนวโน้มเหรอครับก็คือเอ่อดูจากสถานการณ์แล้วนะครับก็ไม่น่าจะท่วมเพราะว่าตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันยกขึ้นไปสูงพื้นที่นะครับในเรื่องการถมพื้นที่ทำคอนโดเนี่ยมันสูง สูงมากเลยสูงกว่าระดับถนนเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบอะครับ นะก็น่าจะปลอดภัย
ของพ่อเองเนี่ยที่เขตแบบลาดกระบังเนี่ยตอนแรกน้ำท่วมเยอะ
ครับ ฮะ
เยอะมากครับรถไปเนี่ยบางคืนขับไม่ได้
อืม
พ่อต้องไปหาโรงแรมนอน
ครับ
สองคืนด้วยกันที่ต้องไปหาแบบโรงแรมนอน แต่พอหลังจากนั้นมาน้ำลด
อืม
พอลดเสร็จตอนนี้ไม่มีน้ำสักหยดเดียว
ครับ
ก็ถือว่าโชคดีไป
ครับ
แต่ก็ ต้องตระเวนไปช่วยแบบในเขตอื่น
ครับ
น้องต้องเดินทางถึงที่กระทรวงประมาณ ตอนประมาณสักกี่โมงเนี่ยการทำงานแต่ละวัน
ก็ขึ้นอยู่ถ้าวันไหนมีประชุมเนี่ยเราก็จะถึงแปดโมง แปดโมง เก้าโมงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีการประชุมนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยก็จะมีการประชุมถึงประมาณห้าทุ่มสี่ทุ่มครึ่งนะครับแต่ถ้ารัฐมนตรีเองเนี่ยท่านอยู่มาตั้งแต่ประชุมตอนเช้าถ้ามีคอรอมอประชุมตอนเช้ากว่าจะเสร็จก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง นะฮะ
ขนาดนี้ใช่เหรอ
แล้วก็ที่สำคัญบ้านท่านรัฐมนตรีปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขบ้านท่านก็ท่วม
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ย ในอุทกภัยซึ่งเป็นวิบัติภัย ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยนะ
ครับ
พูดถึงกระทรวงที่จะเป็นพระเอกเนี่ยก็ต้องเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม
ครับ
เราก็นอบก็โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้นะที่ต้องมาทำงานอยู่ในกระทรวงนี้ฐานะเป็นโฆษกเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องจำเรื่องกรมต่างๆงานแต่ละกรมให้ดีเพราะไม่ใช่เป็นโฆษกกรม
ฮะ ครับ
แต่ว่าเป็นโฆษกกระทรวง
ใช่ครับ
ทั้งหมดมีอยู่กี่กรมยังจำได้ไหม
ก็มี สิบ นะครับ ก็จะมีในเรื่องของสำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีกรมควบคุมมลพิษนะครับ มีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมทรัพยากรธรณี กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมทรัพยากรน้ำ แล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับ ซึ่งแต่ละกรมเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ถือว่าภัยพิบัติในครั้งนี้เนี่ยทุกหน่วยงานในกระทรวงทุกกรมเนี่ยได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่มีกรมไหนที่เรียกได้ว่าไม่ไม่มีส่วนร่วมเลยครับ
อืมทุกกรมมีส่วนร่วมหมด
ใช่ครับ อย่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ก็ไม่ได้ดูดน้ำจากน้ำบาดาลมาให้ประชาชน แต่ว่ามีเครื่องกรองน้ำนะครับตั้งไว้ตามพื้นที่ต่างๆ
อืม
ในจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วม ให้ประชาชนเนี่ยได้มาดื่มน้ำที่สะอาดนะฮะมาใช้น้ำสะอาดฟรีนะฮะอย่างเช่นในกรุงเทพตอนนี้ก็มีตั้งอยู่ที่กรมน้ำบาดาลอยู่ตรงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม
ซึ่งประชาชนเนี่ยสามารถนำในเรื่องของขวดน้ำนะฮะแกลลอนน้ำไปรองรับน้ำได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
แล้วกรมอื่นๆทำอะไรกันบ้าง
ก็อย่างเช่นกรมควบคุมมลพิษนะครับ ก็มีนโยบายซึ่งกระทรวงเนี่ยได้รับนโยบายหลักมาเลยในเรื่องการดูแลบำบัดน้ำเน่าเสีย แล้วก็ฟื้นฟูนะครับสภาพของจังหวัดต่างๆ หลังจากน้ำลดนะครับ ก็จะดูแลในเรื่องการใส่จุลินทรีย์นะครับในน้ำที่มันเน่า ซึ่งน้ำเน่าเนี่ยเราใช้หลักเกณฑ์ว่าน้ำนั้นเนี่ยต้องเป็นน้ำท่วมขังเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน
ถึงจะถือว่าเป็นน้ำเน่า
ครับผมแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของค่าออกซิเจนเนี่ยต่ำกว่าระดับมาตรฐาน
ก็หมายความว่า ก็ต้องไปโยนพวก อี เอ็ม บอลดัสตาบอล
ครับ ใช่
อะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของกรมป่าไม้หรือว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนะครับก็จะส่งในเรื่องของกำลังพลแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกแต่กำลังหลักเนี่ยก็คือกำลังพลที่มาดูแลในเรื่องการขนกระสอบทรายช่วยเหลือประชาชนลำเลียงอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่หมดเท่านั้นก็ยังมีในเรื่องของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งนำเรือเนี่ยยี่สิบกว่าลำมาดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นที่อยุธยานครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกไล่ลงมาจนถึงกรุงเทพมหานครณบัดนี้ก็ต้องใช้เรือในการช่วยลำเลียงคนเจ็บนะฮะเรื่องของอาหารแล้วก็สิ่งของต่างๆครับอีกกรมหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือกรมทรัพยากรน้ำซึ่งตรงนี้ก็จะดูแลในเรื่องของน้ำนะฮะก็พูดถึงน้ำก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มนะก็ให้บริการทางด้านน้ำดื่มเหมือนกันแล้วก็ดูแลในเรื่องของการขุดลอกคลอง ในกรุงเทพนะฮะก็คือร่วมกับกทมดูแลพื้นที่ฝั่งตะวันออกอย่างที่บอกว่าเราได้รับนโยบายมาในเรื่องการดูแลการระบายน้ำครับ ทราบมาว่าเมื่อวันก่อนเนี่ย พ่อเนี่ยได้ไปโยนดัสตาบอลนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จริงๆเราโยนทางดาสตาบอล
อืม
แล้วเมื่อก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครับ
ก็เคยไปโยน อี เอ็ม บอล
อืม
คือสนใจเรื่องเกี่ยวกับพวกสิ่งแวดล้อมพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
พวกที่ทำให้สภาพของน้ำเนี่ยมันดีขึ้นมา
ครับ
พอมาคราวนี้เนี่ยกรมไหนของนบที่ดูแลเกี่ยวกับสภาพน้ำเนี่ย
ก็จะมีทั้งกรมควบคุมมลพิษ กรมทรัพยากรน้ำนะครับ แล้วก็อีกหลายๆกรมนะครับในหน่วยงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยร่วมมือกันดูแลในเรื่องของน้ำเน่าเสียในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ จังหวัด
มีจังหวัดอะไรบ้างที่
มีนคร
โดนสิบสี่จังหวัดเนี่ย
นครสวรรค์นะครับ
นครสวรรค์
อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม ฉะเชิงเทรา แล้วก็พระนครศรีอยุธยา ซึ่งจังหวัดเหล่านี้ มีปัญหาในเรื่องของภัยพิบัติก็คือน้ำท่วมนะครับ ซึ่งรวมกันเนี่ยพื้นที่น้ำท่วมขังเนี่ยที่มีระยะเวลาเกินกว่า สิบห้า วันเนี่ยมีอยู่ประมาณ สอง ล้านกว่าไร่
สองล้านกว่าไร่
สอง ล้านกว่าไร่ แต่ว่าทางกระทรวงเราเนี่ยได้แบ่งเป็นพื้นที่ชุมชนกับพื้นที่เกษตรกรรม
อืม
พื้นที่ชุมชนเนี่ยมีประมาณ แปดหมื่น กว่าไร่ นะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร่งด่วนที่จะต้องทำอย่างแรกเลย นั่นก็คือในเรื่องของพื้นที่ชุมชน
อืม
เพราะมันจะเป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคต่างๆมากมาย อย่างที่สองที่เร่งด่วนมากๆเช่นเดียวกัน นั่นคือบ่อขยะ
อืม
บ่อขยะเนี่ยเราได้ร่วมมือกับทางกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพไทยดูแลอยู่นะครับ สิบสอง แห่งเนี่ยมีอยู่ในพื้นที่ แปด จังหวัด
อืม
ซึ่งตอนนี้ มันจะมีในเรื่องของน้ำเน่า แล้วก็สีดำ และส่งกลิ่นเหม็น ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหามาก การทำงานของเราก็คือจะใช้จุลินทรีย์ ทั้งแบบที่พ่อเคยไปโยนมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดัสตาบอลนะครับ อี เอ็ม บอล รวมไปถึงแบบน้ำด้วย ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยที่เราคุยคุยกันเนี่ยนะฮะ ถ้ามันมีตัวจุลินทรีย์เนี่ยน้อยกว่า แปดสิบ การทำงานของมันก็จะเริ่มยากแล้ว
อืม
แต่ทำไมทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติถึงไม่เลือกเป็นคลอรีน หรือไม่เลือกเป็นอย่างอื่น ทำไมเลือกเป็นจุลินทรีย์ เพราะว่าการที่ใช้คลอรีน อย่างเช่นในพื้นที่ที่ไก่ตาย หนึ่งล้านตัวในอยุธยาเนี่ย ใช้คลอรีนลงไปกลิ่นหายครับ แต่เมื่อคลอรีนมันหมด กลิ่นก็จะกลับมาอีก
อืม
แต่ถ้าเป็นจุลินทรีย์ลงไปปุ๊บ จุลินทรีย์ก็จะไปกินโปรตีน
อืม
มันก็จะไปทั้งซากไปหมดเลย มันคือผลระยะยาว แล้วก็คือหนึ่งเนี่ยมันไม่มีในเรื่องของ ผลข้างเคียงกับสภาพแวดล้อม เพราะมันเป็นจุลินทรีย์ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะฮะ แล้วก็มี แปดสิบ ซึ่งตัวต้นแบบเนี่ยเราใช้ต้นแบบจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งก็จะได้ผลดีกว่านะ ตรงนี้ก็จะเป็นการดูแลชุมชนบ่อขยะ แล้วก็จะมีในเรื่องของพื้นที่ต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นจะสังเกตได้ว่านนทบุรีปทุมธานีเนี่ยมีปัญหาน้ำเน่าเสียแล้ว ตรงนี้เกิดขึ้นจากที่น้ำมาจากวังน้อยอยุธยาเนี่ยเข้ามารวมไปถึงน้ำเน่าเสียในพื้นที่อยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าน้ำเน่าเสียตรงนนทบุรีปทุมธานีเนี่ยมันต่ำกว่า สิบห้า วันแต่มันก็เน่าเสียแล้ว ซึ่งตรงนี้เองทางกระทรวงก็ต้องลงไปดูแลครับในส่วนนี้ด้วย
คือพ่อได้ข่าวมาว่า กระทรวงของนอปเนี่ย
ครับ
ได้ให้ที่พักพิงประชาชนฟรี กรมไหนที่ทำ
กรม
ดูแลในเรื่องนี้
อันนี้คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เปิดอุทยานที่อยู่รอบๆกรุงเทพมหานครเนี่ยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าพักฟรี ซึ่งก็จะมีพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในแถบชลบุรีสระบุรีพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดนะครับถ้าจะเป็นในเรื่องของกรมป่าไม้เนี่ยกรมป่าไม้เองเนี่ยนอกเหนือจากจะช่วยในในเรื่องของกำลังพลแล้ว ก็ยังช่วยในเรื่องของแพไม้ไผ่
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย ปกติเนี่ยทางกรมป่าไม้เนี่ยก็จะส่งให้กับสปภ.สปภ.ก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เพราะว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราได้ยินข่าวว่าเรือเนี่ยขาดไม่มีเรือ
อืม
แพไม้ไผ่เหล่านี้นะฮะก็จะเป็นกำลังสำคัญ หรือว่าเป็นอาวุธสำคัญเลยก็ได้ที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องการอพยพในเรื่องการส่งอาหารนะครับ
คือตอนนี้พ่ออยากให้นอปเนี่ยแล้วก็อยากให้กระทรวงของนอปเนี่ย
ครับ
มามุ่งมั่นในเรื่องของน้ำเน่าเสียในเรื่องของพวกขยะเป็นพิษอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะ
ครับ
ในเรื่องของขยะแบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งพวกนี้มันมันเป็นอันตรายมากจริงๆมันตกลงไปในน้ำปลาไปกงไปกินคนไปกินปลาต่อไปทำนองนี้มันอันตรายแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้คนเป็นโรคที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากน้ำขังเนี่ยเยอะมาก
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าพวกยารักษาโรคอะไรเนี่ยพอหรือเปล่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการเร่งทำให้น้ำหายเน่าเสียเนี่ยเป็นเรื่องที่มันจำเป็นมากจริงๆ
ครับนอกเหนือจากกิจกรรมในเรื่องของการดูแลน้ำเน่าเสียในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ จังหวัดนะครับที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของแผนนโยบายของท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขที่จะดูแลและฟื้นฟูหลังน้ำลดตามมาอีกซึ่งต้องขอบอกว่าณเวลานี้มันต้องทำควบคู่กันไปเพราะว่าตอนนี้พื้นที่ปทุมธานีนนทบุรีเนี่ยน้ำท่วมขังแต่พื้นที่ตอนบนทางภาคเหนือนครสวรรค์เลยน้ำเริ่มลดแล้วเราก็จะต้องมานั่งดูแลตรงนี้ในเรื่องการฟื้นฟูนะครับเก็บซากปรักหักพังรวมไปถึงขยะซึ่งมีมากมายมหาศาลเวลาน้ำท่วมเนี่ยเวลาเราบินดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าขยะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกเอ่ยเป็นสิ่งของต่างๆเอ่ยรวมไปถึงสิ่งของที่อยู่ในบ้านของประชาชนเองที่ประสบในเรื่องของภัยน้ำท่วมพอน้ำท่วมปุ๊บน้ำลดปั๊บ พวกโต๊ะพวกอะไรพวกนี้ที่มันเสียหายเขาก็จะนำมาทิ้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนณจุดนี้ด้วย แล้วก็รวมไปถึงทรายกระสอบทรายที่วางรวมกัน
โอ้โหกระสอบทรายนี่เยอะมาก
มหาศาลมาก ตรงนี้เราก็ต้องให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่าทรายตรงนี้หลังจากน้ำลดเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำอะไรหรือว่าคุณจะเอาไปไว้ที่ไหน กลับมาพูดถึงจุลินทรีย์สักนิดนึงนะครับ อี เอ็ม หรือว่าพอดหกเนี่ยที่เราใช้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะบอกโอ๊ยใช้ได้เฉพาะน้ำเน่าเสียใหญ่ๆมันสามารถใช้ได้ในห้องน้ำมันสามารถกินตะไคร่
อืม
ในห้องน้ำบ้านใครน้ำท่วมเอาเจ้าตัวนี้ใส่ลงไป
อืม
มันก็สามารถดูแลได้ตรงนี้นะครับรวมไปถึง โถส้วมซึ่งมันจะส่งกลิ่นเหม็นหลังจากน้ำลดอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีในเรื่องของน้ำต่างๆก็เอาเจ้าตัวนี้หย่อนได้ตรงนี้เองทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับทสจ นะครับ
ทสจคืออะไร
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดครับ
อืม
นะฮะร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดหน่วยงานในพื้นที่ มีการแจกจ่ายในเรื่องของ อี เอ็ม ไม่ใช่แจกจ่ายอย่างเดียวเพราะว่าการแจกจ่ายอย่างเดียวเนี่ยท่านรัฐมนตรีมองว่า เป็นการให้ให้เสร็จคือจบ ประชาชนเอาไปใช้เวลาเกิดครั้งหน้าเกิดเรื่องขึ้นมาอีกไม่รู้จะทำยังไงท่านรัฐมนตรีก็เลยให้นโยบายในเรื่องการให้ความรู้ ในการผลิต น้ำ อี เอ็ม ขึ้นมา โดยการแจกเนี่ยจะมีแจก ตัวหัวเชื้อ อี เอ็ม แล้วก็จะบอกสัดส่วนว่าน้ำเท่าไหร่ นะฮะกากน้ำตาลเท่าไหร่หรือพวกผักเน่าอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะมาทำน้ำ อี เอ็ม เองในอนาคตแล้วก็ใช้ในชุมชนซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเราร่วมกับกระทรวงกลาโหมเนี่ยกองทัพไทยเนี่ยเริ่มที่จะให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้ว ในการให้ความรู้ตรงนี้ซึ่งเขาสามารถที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ด้วยครับ พ่อครับก่อนที่พ่อจะมาเป็นคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก่อนเป็นและณปัจจุบันเนี่ยมุมมองของพ่อทัศนวิสัยของพ่อในเรื่องการ ดูในเรื่องของสิ่งแวดล้อมของเมืองไทยแตกต่างกันอย่างไรบ้างฮะ
คือพ่อเองก็สนใจเรื่องของ พวกสิ่งแวดล้อมมากอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ เราก็ไม่ค่อยได้รับข้อมูลจากประชาชนมาก
อืม
แต่พอมาเป็นกรรมาธิการเนี่ย
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาพ่อออกรายการโทรทัศน์เนี่ย พ่อจะให้เขาเขียนไว้ข้างหน้าด้วย ว่าพ่อเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการ การที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีผู้คนส่งข้อมูลมาให้เยอะมาก แล้วก็เขาจะค้นชื่อค้นคือมีลู่ทางส่งมาให้
ครับ
แล้วเราก็รู้เลยว่าโอ้บ้านเมืองเรานี่มันแย่มากกว่าที่เราเคยคิดไว้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นหมู่บ้านเลควูดเนี่ยตรงนั้นก็จะมีคลองเนี่ย ปรากฏเดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีคลองแล้ว
ครับ
เวลาทำหมู่บ้านเนี่ยคุณทำทับคลองหมดเลย ในเขตของพ่อก็เหมือนกัน
ครับ
มีคนร้องเรียนมา
อืม
เรื่องคนทำอพาร์ตเมนต์เนี่ยพ่อเองตอนนี้อยู่ในเขตอำนาจกระบังเนี่ย เวลาสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างยังไง เห็นแก่ตัวมากเลยนะสร้างค่อมคลองก็ไปครึ่งคลอง
ครับ
ต่างๆอย่างนี้เนี่ย พ่อว่าหลังน้ำลดเนี่ย ในฐานะกรรมาธิการเนี่ยพ่อคงต้องทำงานหนักแน่นอน แน่นอนมากๆทีเดียวแล้วก็คงจะต้องทำงานร่วมกับนบ
ครับ
ซึ่งในฐานะที่เป็นโฆษกของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
พ่อเป็นฝ่ายสภา ฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
นบเองเนี่ยก็อยู่ในซีกของฝ่ายบริหาร
ครับ
ก็คิดว่าถ้ารวมมือกันจริงจังเนี่ย มันน่าจะแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองได้ ในระดับหนึ่ง
ครับพ่อเดี๋ยวคงต้องขออนุญาตคุณพ่อนะฮะว่าต้องกลับไปที่สปภที่ปตทนะครับ ตรงสำนักงาน
ตอนนี้สปภเป็นไงบ้างนะ
ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นระบบระเบียบนะครับ แล้วก็
ไม่เหมือนอยู่ที่ดอนเมือง
ไม่เหมือนนะตรงนั้นคนอาจจะเยอะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยการจัดของทางกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาจัดที่อยู่ให้เราเป็นแบบมีห้องมีอะไรเป็นสัดส่วนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารอะไรพวกนี้ดีหมดเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ท่านลงมาดูเองด้วยในส่วนนี้นะครับ ในการจัดการบริหารจัดการนะ
ก็แสดงว่าตอนนี้นบต้องเวียน ระหว่างสบพ
ครับ
กับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
แต่ก็ไม่อยู่ห่างกันมากไม่ใช่เหรอ
ไม่ห่างกันมากแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องนั่งอยู่ที่สปภนะครับ เพราะว่าเราต้องมาดูแลในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆนะครับ เพราะว่าทุกๆวันกระทรวงเราส่งคนเข้าไปลงพื้นที่นะครับทำงานก็จะมีการ feedback แจ้งกลับมาอย่างท่านรองปลัดสุพจน์นะครับ ก็จะให้ข้อมูลต่างๆ ซึ่งในฐานะที่เป็นโฆษกเราก็ต้องมานั่งเก็บข้อมูลต่างๆ มานั่งอ่านข้อมูล แล้วถ้ามีนักข่าวหรือว่าใครเนี่ยสอบถามเราเราก็ต้องตอบปัญหาตรงนี้ให้ได้ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ ตามนโยบายของท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขครับ
วันๆนบก็ต้องอ่านข้อมูลเยอะมาก
ก็ขึ้นอยู่แต่ละวันเพราะปกติเนี่ยจะมีคลิปปิ้งของข่าว ซึ่งทางกระทรวงเนี่ยเขาจะทำให้แต่ละท่านไม่ว่าท่านรัฐมนตรีท่านเลขานะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีอ่าน เราก็จะต้องอ่านตรงนี้ด้วย แต่ณปัจจุบันมาอยู่ที่สปภก็จะเป็นข้อมูลที่ในแต่ละวัน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและกรมต่างๆนะฮะทำอะไรกันบ้าง เราก็ต้องมานั่งอ่านเก็บข้อมูล แล้วก็ต้องสอบถามข้อมูลให้รู้จริงว่า ตรงนี้ที่นี่ที่ไหนไปกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาหลังก็รีบไปทำงานต่อแต่นี่มันก็จะหกโมงแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมฮะคืออย่างที่บอกครับว่าเราทำงานกันไม่มีวันหยุดนะครับไม่มีวันหยุดไม่มีเวลาที่แน่นอน
อืม
เลิกกี่โมงเราก็ไม่รู้ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เราทำไปวันนี้เนี่ยมันเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จ เราก็ต้องต่อพรุ่งนี้
แสดงว่าเคยอยู่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งกันไหม
อยู่ครับก็อย่างอย่างที่เคยบอกว่าผมเนี่ยก็ห้าทุ่มนะแต่ท่านรัฐมนตรี ท่านเลขา ท่านต่างๆข้าราชการ อยู่เกินอยู่แล้วฮะ บางคนบ้านน้ำท่วมแล้ว ก็ต้องมาทำงาน นอนที่กระทรวงเช้ามาที่ปตทก็คือที่สปภทำงานต่อเพราะว่า มันเป็นความเชื่อมั่นว่า ข้าราชการทุกคน ทุกกระทรวงการทำงานทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมันไม่ต้องมีใครมาบอกไม่มีใครมาบังคับแต่ทุกคนเขาทำด้วยจิตครับ
งั้นเอารีบไปเถอะ
ครับผมนะต้องขอบคุณพ่อมากครับสวัสดีครับ